สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์มาตรฐานของชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ มีบัญชี สี่ ประเภทนะครับ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ สาม หน่วยงานนะครับ เอฟ เอส ซี เอ MISA แล้วก็ เอฟ เอส เอ นะครับ ราคาทองคำนะครับ โอกาสในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ เรามาติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาเนี่ยได้มีการเททิ้งนะครับ หลังจากที่ราคาได้มีการ approach high นะครับ บริเวณ high เดิมนะครับ ซึ่งเป็น supply zone แน่นอนนะครับ พอถึงปุ๊บนะครับ เขาเททิ้งลงมาทันทีนะครับ เราไปสังเกตพฤติกรรมราคานะครับ ในกรอบเวลาใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะมาวิเคราะห์โอกาสนะครับกันที่ถัดไปนะครับ ในต้นสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในกรอบเวลารายเดือนนะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็ปิดเดือนกรกฎาคมนะครับ ได้อย่างแข็งแรงนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อการวิเคราะห์ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ ในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จริงๆก็มีวันเทรดอยู่แค่ สอง วันนะครับ พฤหัสศุกร์ก็ยังเป็น indecision นะครับ ราคาเนี่ยปิดใกล้เคียงกับราคา ปิดของช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ทีนี้ราคาอยู่เหนือ Monthly Upper Band นะครับ โอกาสเนี่ยน่าจะเป็นนะครับการย่อนะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นย่อก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ต่อไปได้นะครับ เรามีแนวรับเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ที่เขียนว่า Monthly Upper Boundary ซึ่งเกิดการ break out มาเมื่อแท่งของเดือนที่ถัดมานะครับทีนี้นะครับในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็หลังจากที่ แท่งสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับเป็น indecision bar นะครับมีไส้เทียนด้านบนด้านล่างนะครับไม่แน่นอนอยู่บริเวณเส้นนะครับตัว Monthly Upper Boundary นะครับแต่ว่า แท่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเมื่อเกิดความไม่แน่นอนเขาก็สะบัดขึ้นต่อนะครับแต่ว่าการสะบัดขึ้นต่อยังไม่มี new high นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นนะครับอย่างที่บอกมันเป็น sideway up มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับโมเมนตัมเนี่ยมัน fade out หรือว่ามันลดน้อยถอยลงครับมันมีสาม high นะครับแต่ว่ายังไม่มี high ใหม่นะครับที่เราคาดว่ามันน่าจะได้สัก สองพันห้าร้อย เป็นอย่างน้อยนะครับก็ ยังคลุมเครือนะครับในกรอบเวลาสัปดาห์แล้วเราก็เห็นว่าไอ้สัญญาณ bearish divergence ที่มันเกิดขึ้นนะครับสาม high ก่อนหน้านั้นนะครับ สองสี่สามหนึ่ง สองสามห้าศูนย์ สองสี่ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ สองสี่แปดสี่ เนี่ยนะครับมันมีผลนะครับตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็มีการขัดแย้งกับพฤติกรรมราคานะครับแนวรับกรอบเวลาสัปดาห์อยู่ประมาณ สองสามสี่สอง นะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินนี้นะครับยังดูใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันจะอาจจะไม่มี meaning มากนะครับในกรอบเวลาสัปดาห์นะครับแต่ว่ากรอบรายเดือนเนี่ยสำคัญนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับเราดูกันนะครับราคาหลังจากที่เมื่อวัน พุธนะครับต่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับเฟดประกาศคงดอกเบี้ยไว้นะครับแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการ ปรับลดดอกเบี้ยในครั้งถัดไปนะครับยืนอยู่เหนือเส้นสีม่วงได้นะครับวันพฤหัสพักตัวนะครับวันศุกร์นะครับก็กินล่างกินบนนะครับก็เป็นสิ่งที่ลำบากสำหรับเทรดเดอร์รายย่อยนะครับราคากินล่างกินบนแบบนี้นะครับแล้วก็ range นะครับของการเคลื่อนที่นะครับเมื่อวันศุกร์นะ high อยู่ประมาณ สองสี่เจ็ดเจ็ด นะครับ low อยู่ประมาณ สองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เอ่อเกือบ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยก็อาจจะโดนฆ่ากันไปหลายคนนะครับ โดยรวมนะครับเขายังอยู่นะครับบริเวณเหนือแนวรับที่ผมให้ไว้นะครับ แนวรับ บี บี Middle Band สองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อวานเนี่ยเมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาลงมา test สองสี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ ใครรอ buy นะครับ หรือว่าใครเรื่องของการคัดกรองเทรนนะครับ ตอนนี้เขายังเป็นเทรนขึ้นอยู่ แล้วก็ยังอยู่เหนือเส้นสีม่วงอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะครับสำหรับกรอบเวลารายวันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเขายังไม่มี high ใหม่นะครับ ราคาเนี่ยก็เริ่ม อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มออกข้างนะครับ เริ่มปักหัวลงเช่นเดียวกันนะครับ แนวรับสำคัญอีกแนวหนึ่งนะครับ นอกจากแนว บี บี Middle Band สองสี่หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วง สองสามห้าศูนย์ ที่ราคาเนี่ยน่าจะเกิดตัว High Low บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนั้นนะครับเป็นตัว support ราคาได้เป็นอย่างดีนะครับก่อนเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเราดูก่อนนะครับว่า สี่ ชั่วโมงตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เมื่อคืนเอ่อเมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาขึ้นไปทำ high ที่ สองสี่เจ็ดแปด นะครับ แต่แล้วเกิด bearish engulfing นะครับกลืนกินนะครับ ทิ้งลงมาเลยนะครับ จากแท่งนี้นะครับ จาก high สองสี่เจ็ดเจ็ด ลงมาทำ low สองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ แท่งเดียวนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยทิ้งนะครับ แต่ว่า เราจะเห็นว่าการทิ้งตัวลงมาของกรอบ สี่ เอช นะครับเขายังปิดแท่งนะครับอยู่เหนือเส้นสีม่วงนะครับ แล้วแท่งสุดท้ายก่อนตลาดปิดเมื่อวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์เนี่ยนะครับเขายังยืนอยู่เหนือเส้นสีม่วงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีนะครับแรงซื้อนะครับ ยังเป็นตัวคัดกรองเทรนนะครับ แต่ว่า มองว่าไม่ค่อยสดใสนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ตัวภายใต้ resistance เส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ การขึ้นไปหลังจากมันเกิด bearish divergence นะ พยายาม sideway up ขึ้นไปแล้วก็ทิ้งนะครับ ดูเรื่องของเทรนนิดนึง ราคาอยู่ใกล้เคียงกับ บี บี Middle Band กรอบ สี่ เอช นะครับ ดูเรื่องของ อี เอ็ม เอ อีกหน่อยนะครับ ก็ เราจะเห็นว่าราคามันลงมานะครับ เรียกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กรอบ สี่ เอช นั่นแหละนะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไป โดยรวมมันยังกำกวมนะครับ อยู่ภายใต้กรอบ Sideway Up ตัวนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในโครงสร้าง High High นะครับ High Low นะครับ High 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 Low นะครับทำสอง Swing Low นะครับ แล้วก็ขึ้นไป อันนี้อาจจะเป็นตรงนี้ High Low นะครับ แต่เหมือนจะเกิดสอง Swing High แล้วนะครับ แล้วก็ทิ้ง ผมมองว่าโอกาสมันน่าจะเป็นการแบบนี้เกิดขึ้นได้มากกว่านะครับ แต่ว่าน่าจะออกเป็น sideway ด้วยนะครับ ไปดูกรอบ หนึ่ง เอช นะครับ ผมมองโอกาสการเคลื่อนที่นะครับ คล้ายๆอย่างที่กำหนดไว้เลยนะครับ เขาอยู่ในโครงสร้างขาขึ้นนะครับ High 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 Low นะครับ Higher High นะครับ พักตัว High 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 Low ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายกแบบไม่มีโมเมนตัมคล้ายๆของกรอบเวลารายวันนะครับ สุดท้ายก็เจอแนวต้านของกรอบนะครับ เส้นสีฟ้าทิ้งลงมานะครับ ทิ้งลงมาก็เรียกว่ามาถึงบริเวณแนวรับนั่นแหละครับ เกือบจะถึงตัว แนวรับของกรอบ Channel เลยนะครับ แล้วก็เริ่มดีขึ้นมานะครับ ดีขึ้นมา retracement มาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัด swing high นี้กับ swing low นี้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมมองโอกาส สอง แบบนะครับ ว่าตอนนี้นะครับสำหรับกรอบ หนึ่ง เอช เนี่ยมันมี choice แรกนะครับ ผมขออนุญาตทำเป็น สีที่แตกต่างแล้วกันทำเป็นสี สีชมพูแล้วกันนะครับ choice แรกก็คือราคาจะไต่ขึ้นไปนะครับ ใกล้เคียงแนวเส้นสีแดงนะครับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ประมาณ สองสี่ห้าศูนย์ โดยประมาณนะครับ แล้วก็น่าจะปรับตัวลงนะครับ อาจจะลงมาทดสอบเส้น swing low แถวๆนี้ได้นะครับ สองสี่หนึ่งห้า สองสี่หนึ่งหก นะครับ นี้ตัวนี้คือตามโครงสร้างการเคลื่อนที่ราคานะครับ ตัวเส้นสีแดงเป็นตัวคัดกรองเทรนนะครับ แล้วก็ ราคานะครับ เนื่องจากมีการ drop อย่างแรงนะครับ ราคาขึ้นไปนะโมเมนตัมอาจจะไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะมีการกลับตัวจากโซน สองสี่ห้าศูนย์ ลงมานะครับ ตามเส้นสีม่วงนะครับ way ที่สองนะครับโมเมนตัมยังมีอยู่นะครับ ด้วยโครงสร้างไอ้ขึ้นย่อขึ้นย่อนะครับ ราคาเนี่ย น่าจะอาจจะนะไม่ใช่น่าจะอาจจะมีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบรกเส้นสีแดงไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ น่าจะจบในระดับระดับ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คือเส้นสี เส้นประตรงนี้นะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่หกเก้า ตรงนี้นะครับ ก็ถึงตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีการย่อนะครับ ย่อเนี่ยแต่ว่าการย่อตรงนั้นนะครับ หรือว่าปรับตัวลงตรงนั้นนะครับ น่าจะมีแนวรับเส้นสีม่วงเป็นตัว support ราคาก็ประมาณ สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือ way ที่หนึ่งนะครับ รอ short สองสี่หกเก้า สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ short มา สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ way ที่สองนะครับ รอ short สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ target นะครับ สองสี่หนึ่งห้า นะครับ ยังไงบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ อาจจะแบ่งไม้นะครับ เข้าตามโซนในขณะนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในการวางแผนการเทรดนะครับ เราไปดูที่ตัว MetaTrader ไฟว์ ของ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็ผมใช้นะครับบัญชีประเภทรอนะครับ ซึ่งมีบัญชี spread ต่ำที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับตลาดปิดนะครับ เราเห็นทองคำ spread ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเวลาที่ตลาดเปิดนะครับ ในเช้าตรู่วันพรุ่งนี้นะครับ เราเห็นว่า spread ทองคำเขาอยู่ที่ ห้า ที่ หก เท่านั้นนะครับ อี ยู ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แนวทางการเทรดนะครับ เรามองรหัสนี้ได้เลยนะครับ วาง pending order สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ แนว บี บี Middle Band ตรงนี้นะครับ short มานะครับ เราอาจจะมอง ตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณสัก สองสี่สองสี่ นะครับ ระยะการเคลื่อนที่นะครับ กับ ห้า หนึ่ง ลงมา สองสี่ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ยี่สิบหก เหรียญนะครับ อันนี้เป็น way ที่แนะนำสำหรับวันจันทร์นะครับ ยังไงก็บริหารความเสี่ยงนะครับ บางท่านอาจจะไปได้เฝ้าติดตามตลาดโดยทั่วไปนะครับ เรานะครับใช้การ pending order ได้นะครับ ยังไงก็สามารถจัดการได้บนแอปพลิเคชันนะครับ IUX ได้เช่นกันนะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Play Store แล้วก็ App Store นะครับ สุดท้ายนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับ ผู้สนับสนุนของเรา Broker IUX นะครับ มีแอปพลิเคชันให้เราใช้งานนะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Play Store แล้วก็ App Store นะครับ Search IUX นะครับ เราสามารถจัดการบริหารพอร์ตการลงทุนนะครับโอนฝากถอนนะครับเทรดนะครับ ติดตามสินทรัพย์ที่เราสนใจนะครับ ได้จากแอปพลิเคชันที่หน้า home เลยนะครับ แล้วก็รับ welcome bonus สามสิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับ เพียงเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ รับไปเทรดนะครับ มีเงื่อนไขในการถอนทำกำไรนะครับ เช็คกับ support นะครับ เทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ เทรดกับ IUX นะครับ free swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ฝากและถอนฟรีนะครับ ถอนเงินรวดเร็วนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็ได้เปรียบยิ่งกว่ากับค่า spread ต่ำนะครับ มีบัญชีสี่ประเภทนะครับ เราไปเลือกเปิดตามสไตล์การลงทุนของเรานะครับ แล้วกลับพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ